โอเคครับทุกคนตอนนี้อยู่ในเกม Free Fire นะครับ แต่เป็นเวอร์ชัน Roblox เรามาลองเล่นกันเลย ยิงไปทุกคนเรียบร้อย เรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อยเหรอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค อุ้ยตายเลยทุกคน โอเคนะฮะ เดี๋ยวหาผู้ต่อสู้ก่อนนะครับเกมนี้ต้องใช้ไหวพริบเป็นอย่างมากนะครับโอเคยิงไปก่อนเรียบร้อย ตอนนี้60 คิวนะ อึ๊บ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  เกมนี้ใครมันค่อนข้างแหลกพอสมควรนะครับผม ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ยิงมายิงมาทุกคนเรียบร้อย ตอนนี้ผมอยู่ที่1นะครับอยู่ คิวไป72ยิงไป ยิงไปปุ๊บ โอเคยิงไป โอเคครับไม่เป็นไร นี่เบคอนอยู่นู่นเบคอนอยู่นู่น เบคอนกระโดดเบคอนกระโดด อุ้ยตายแล้วครับทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่นะครับอันแบบนี้ก็มีหลายที่อยู่นะครับ สามารถเลือกที่ที่จะยิงได้ โอ้อารันอยู่นี่อารันอยู่นู่นนี่ยิงปุ๊บเรียบร้อย นี่คนนี้โอ้คนนี้มี sniper ด้วยทุกคน ยิงยิงยิงปุ้มปุ้มเรียบร้อย อึ๊บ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 อุ้ยคนนี้ก็เก่ง คนที่ฆ่าผมเมื่อกี้ นี่ อึ๊บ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  เรียบร้อยแป๊บหนึ่ง อยู่ตัวนี้คนนี้ โอเคตายเสมอเสมอ นี่ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ท็อป1ได้324 คิวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม